สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพี่ใจและพี่เก๋อีกแล้ว Djai in Greece ช่องที่พูดคุย ทั้งสาระและไม่มีสาระ
เรื่อยเปื่อย
พวกเราอยู่ในประเทศกรีกนะคะ
กรีซ
วันนี้นะคะพี่ใจก็เห็นอ่านข่าวเยอะเนาะในประเทศไทยก็เริ่มจะให้มีการกักตัวที่บ้านนะคะ
อืม อืม
ก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์การกักตัวที่บ้านสำหรับคนที่รู้ตัวเองว่าติดโควิดนะคะ
ติดโควิด อืม
คือประสบการณ์ที่เราได้ที่ประเทศกรีซเนี่ยนะคะ คือเรามีความรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ เราก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์การเตรียมตัวในการกักตัวด้วยตัวเองที่บ้าน ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นโควิด เราต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ เก๋คือผู้ที่
เคยติดโควิดมาแล้วนะคะ
และมีประสบการณ์ตรงในการกักตัวอยู่ในบ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าที่ประเทศกรีซผู้ใดก็ตามที่ติดโควิด เริ่มแรกเลยเมื่อรู้ว่าตัวเองติดโควิดปุ๊บ ก็เนื่องจากการไปตรวจพบเจอถูกไหม
ใช่ค่ะ การตรวจ พี ซี อาร์ คือการตรวจที่ถูกต้อง ไม่ว่าเราจะตรวจที่คลินิกที่โรงพยาบาลที่ไหนก็ตามนะคะ การตรวจ พี ซี อาร์ ทางรัฐบาลที่นี่เขาจะเชื่อมต่อจากคลินิกต่างๆ แล้วก็โรงพยาบาลนะคะ และเขาจะส่งต่อที่ระบบรัฐบาลที่นี่เขาจะมี มีที่ที่หนึ่งที่เฉพาะสำหรับคนติดโควิดนะคะ เขาจะส่งเข้าระบบแล้วทางรัฐบาลจะโทรศัพท์มาที่บ้าน เพื่อที่จะจะสอบถามว่าคนติดโควิดมีอาการยังไงบ้าง ติดเมื่อไหร่ เอ่อ แล้วคนที่อยู่ในบ้านมีกี่คน เขาจะสอบถามถึงใบรหัส
หมายเลขประจำตัว
อัมกะ
คือประกันสังคมว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ของทุกคนนะคะ ทุกคนจะมีหมายเลขรหัส เพราะฉะนั้นตัวเก๋กับ กับคนที่ติดอยู่ที่บ้านลูกเก๋ ก็ต้องลงทะเบียนกับรัฐบาลว่าเป็นคนติดโควิด แล้วเขาจะให้เรากักตัว คนที่ติดโควิดแล้ว คนที่ตรวจพบเชื้อแล้วให้กักตัว สิบ วันหลังจากนั้น สำหรับคนที่เอ่ออยู่คนรอบข้างที่บ้านเดียวกัน เขาให้กักตัว สิบสี่ วันนะคะ เขาจะบอกเลยว่าคนคนนี้สามารถออกจากบ้านได้วันไหน คนคนนี้สามารถออกจากบ้านได้วันไหน แล้วหลังจากกักตัวเสร็จแล้วไม่จำเป็นต้องไปตรวจโควิดอีกนะคะ เขาถือว่าผ่าน สิบสี่ วันไปแล้ว คือไม่แพร่เชื้อ เขาให้ออกไปใช้ชีวิตปกติประจำวันได้นะคะ
วิธีการเตรียมตัวและเรามีความจำเป็นกับอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมไว้ เพราะว่าในระยะเวลา สิบสี่ วันเนี้ย
อืม
เราไม่สามารถออกไปไหนได้เลย
ใช่ค่ะ
ทั้งครอบครัวในเคสของเก๋คือทั้งครอบครัวเพราะว่าเขาให้กักทั้งครอบครัวนะคะ
ของครอบครัวติด ค่ะ
โดยที่ไม่ได้แยกคนติดโควิดออกจากคนในบ้านนะคะ
ใช่
ก็ยังสามารถดูแลกันอยู่ในบ้านได้ แต่เฉพาะครอบครัวคุณนะ
ใช่ ใช่
สิ่งที่ที่เราต้องคำนึงและและนึกถึงก็คือการเตรียม ยาและอาหาร
ใช่ค่ะ
นะคะ เอ่อ มีญาติบอกญาติหรือหรือว่าสั่ง
สั่งซื้อสั่งที่นี่เขาซูเปอร์มาร์เก็ตเขาจะมีการสั่งซื้อสั่งซื้อได้หรือใช้โทรศัพท์หรือสั่งซื้อออนไลน์นะคะแล้วเขาจะมาส่งที่บ้านเราอยากซื้ออะไรสามารถสั่งซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมี
โอเค
take away ทุกอย่างมันสะดวกสบายตรงนี้ที่เขาสามารถเอามาส่งเราได้โดยที่เราไม่ต้องออกไปข้างนอกเราแค่แจ้งเขาว่าเราเป็นบุคคลที่ติดโควิดนะเราต้องการของนี้ของของนี้ให้เขามาส่งเราเขาจะได้ป้องกันตัวเขาได้คนที่เอามาส่ง
เอ่อนอกจากอาหารแล้วก็ยังมีความจำเป็นจะต้องเตรียมพร้อมเกี่ยวกับยา
อืม ใช่ค่ะ
ที่จำเป็น
อืม
อาการของโควิดเนี่ยก็จะมีไข้
อาการของโควิดสำหรับเออประสบการณ์ของเก๋โดยเฉพาะนะคะ คนที่บ้านติดกันสามคน เด็กเด็กอายุไม่ถึงสิบสองขวบจะไม่มีอาการเลยไม่มีอาการเลยจริงๆไม่ไม่มีไข้ไม่มีอาการเลยจริงๆส่วนเอเด็กเอเขาเรียกเด็กวัยรุ่นที่อายุประมาณยี่สิบเอ็ดปีจะมีไข้นิดหน่อย
อืม
นิดหน่อยจริงๆแค่วันเดียว สามสิบแปดจุดห้า แล้วก็ส่วนเก๋ที่มีอายุมากหน่อยก็จะมีอาการมากขึ้นหน่อยเป็นไข้สองวัน สามสิบแปดจุดห้า สามสิบเก้า แล้วก็มีอาการไออาการปวดหน้าอกซึ่งมันถึงขั้นต้องไปพบพบแพทย์ที่โรงพยาบาลแต่ก่อนที่จะไปพบแพทย์ได้โทรติดต่อกับรัฐบาลที่ศูนย์การที่เขาจัดให้สำหรับคนติดโควิดนะคะเขาจะมีแพทย์ติดต่อให้ตลอดเวลาและเขาจะส่งเราไปที่โรงพยาบาลไหนเขาก็จะบอกเราให้ไปที่นั่นถ้าหากว่าเราไม่ไม่เป็นหนักมากเขาจะไม่รับตัวเราเข้าโรงพยาบาลนะเขาจะจัดยาให้แล้วก็ส่งเรากลับบ้านไปเองกลับเองนะคะไปเองกลับเองหมายความว่าถ้าถ้ามีคนมีรถส่วนตัวก็ไปรถส่วนตัวถ้าถ้าไม่มีก็สามารถโทรศัพท์ให้แท็กซี่มารับได้โดยที่เราแจ้งก่อนว่าเราเป็นโควิดเขาจะได้ป้องกันตัวของเขาได้ที่นี่ไม่มีรังเกียจว่าไม่รับต้องมีรถโรงพยาบาลมารับส่วนตัวมันไม่ใช่รถส่วนตัวสำหรับบุคคลประชาชนทั่วไปนะคะมันเป็นรถที่มารับคนป่วยสาหัสหนักเพื่อที่จะไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะใครไปเองได้ก็ไปเองโดยที่ระวังตัวเองแล้วก็แจ้งให้คนที่พาเราไปด้วยว่าเราเป็นอะไรเขาจะได้ระมัดระวังตัว
ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ นอกจากนอกจากมียาแล้ว
อืม
เรายังจำเป็นที่จะต้องมีหนึ่งคือประหลอดวัดไข้
ใช่ค่ะ
ที่เราจะต้องเช็คอุณหภูมิของเรานะคะ แล้วก็จดบันทึกไว้ได้ก็ดี เพราะว่าอาการของโควิดนะคะ
อืม
จะมาแบบเรื่อยๆเอ่อมาแบบเหมือนกับว่าวันนี้ไข้พรุ่งนี้ไม่ไข้วันนี้ไข้พรุ่งนี้ไม่ไข้
เรื่อยๆทีละนิดทีละนิด อืม
ก็จะเริ่มมีระบบแบบขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงจุดที่ไอจนหอบ
อืม
จนเดินไม่ไหวไปเรื่อยๆนะคะ
ปวดเนื้อปวดตัวเหมือนเป็นหวัดไม่สบายอย่างนี้ธรรมดา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นอันที่สองนอกจากยาแล้วนั้นก็คือประหลอดวัดไข้ ส่วนอันที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่พี่ใจอยากให้เพื่อนๆทุกคนมีนะคะ แล้วหาซื้อไว้
อืม
เป็นเหมือนตัวประจำบ้านเลย อันนี้คือ
ออกซิเจน
ที่ตรวจออกซิเจนด้วยนิ้วมือนะคะ oximeter นะคะ
อืม
ตัวนี้ใช้ทำอะไร ตัว oximeter นะคะ เป็นตัวที่ใช้วัด ประเมินอาการของผู้ป่วย
ออกซิเจน
ว่าผู้ป่วยนั้นมีระดับออกซิเจน
อืม
ระดับไหน
อืม
ถ้าผู้ป่วยนั้นมีระดับออกซิเจน
ต่ำกว่าปกติ
ต่ำกว่าต่ำกว่า เก้าสิบ นะคะ นั่นคือเคสที่ต้องรีบส่งแล้วก็หาโรงพยาบาล admit ด่วนเลยนะคะ
เพื่อที่จะได้รับออกซิเจน
ทำไม เวลาที่เราโทรไปบอกอาการกับเจ้าหน้าที่
อืม
ก่อนที่เราจะไปโรงพยาบาลต่างๆเขาจะถามคำถามแรกเลยว่าระดับออกซิเจนเท่าไหร่
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นเครื่องนี้ถ้าเราไม่มีเขาก็เขา
เขาก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกฉันซิปวดตรงไหนเป็นยังไงเขาก็เราก็สามารถบอกเขาได้
ไม่เป็นไร อืม แต่ละมันสามารถประเมินอาการเบื้องต้นได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้จะใช้วัดที่นิ้วมือนะคะ
อืม
เปิดขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ
ก็
เอานิ้วนิ้วเรานะคะ ซึ่งเป็นนิ้วชี้เนี่ยใส่ลงไป แล้วรอ
ใช่ ไปถึงโรงพยาบาลอย่างแรกเลยที่เขาจะทำก็คือวัดออกซิเจนให้เราแบบนี้แหละพี่ใจ จะตรวจเลือด เขาจะตรวจ จะถ่ายเอ็กซเรย์ที่ที่ปอดเรานะคะ ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติมากมายอะไรเขาก็จะให้ยากลับบ้านนะคะ ที่นี่นะคะที่นี่ แล้วยาที่เราใช้กินกันนะคะ เป็นยาแก้ปวด ยาแก้ไข้ปกติธรรมดานะคะ
เนี่ยค่ะ พี่ว่าในสามสิ่งเนี้ย
อืม
ยายาที่สมควรมีก็คือ ยาแก้ไข้
ยาแก้ปวด ยาแก้ไข้ธรรมดานี่แหละค่ะ
ยาแก้ไอ
อืม
แล้วก็ในบางกรณีนะคะ ก็สามารถกินวิตามินวิตามินเสริมได้
วิตามินเสริมช่วยใช่
เอ่อ พี่จะพูดในเคสของหมอที่นี่นะคะ เขาแนะนำวิตามินดี
อืม
วิตามินซี แล้วก็ซิงค์
อืม
อืม เขาแนะนำให้กิน
อืม
ควบคู่กันไปด้วย
ช่วยเสริมบำรุงร่างกายใช่ไหม
เพื่อเสริม ภูมิคุ้มกัน
อืมอืมอืม
ให้ มีเพิ่มขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ติดแล้วนะคะ
อืม
ถ้าไม่มีอาการอะไรก็ไม่จำเป็นต้องทานยาใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือจิตใจความพร้อมที่
ใช่ค่ะ
ที่ แน่นอนมันต้องกังวล
ใช่ค่ะ
เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเลย เพราะว่า
ใช่จริง
อาการของคนที่เป็นโควิดเนี่ย
ๆมันจะมาวันต่อวัน วันต่อวัน
แล้วมันจะไม่เหมือนกัน มันไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
อืมอืม
แล้วมันจะดีขึ้นไหม
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ครบประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วอะทุกอย่างก็จะค่อยๆ drop ลง drop ลง
มันจะขึ้นแล้วมันก็จะลงของมันเองค่อยๆหาย
ลงเรื่อยๆด้วยนะคะ จะไม่หายแบบปลิดทิ้ง
ค่อยๆหาย
มันยังจะค้างอยู่เป็นอาทิตย์น่ะ บางทีเป็นเดือนเลย
ใช่ใช่
เขายังมีอาการปวด
ใช่ เหนื่อย
เอ่อ เดินสามก้าวก็เหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อยง่าย
อืม
เหนื่อยง่าย
เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปนี้เราอยากให้เพื่อนๆ สรุปว่าการเตรียมตัว ถ้าเรารู้ว่าเป็นโควิด การเตรียมตัวความพร้อมเนี่ย เราต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้าง
อืม มันง่าย
หนึ่งคืออาหารที่เราต้องใช้กักตัวนะคะ
อาหารการกินใช่
สองคือประหลอดวัดไข้
ใช่ค่ะ
สามคือ
ที่วัด
ที่วัดออกซิเจน สี่คือ
ยา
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 ยารักษายายาแก้ไข้ แล้วก็ยาแก้ไอ
ยาแก้ปวด อืม
เพิ่มเติมอีกนิดนึงคือเบอร์โทรศัพท์ของหมอหรือศูนย์ที่ให้ความช่วยเหลือสำหรับคนเป็นโควิดของประเทศนั้นๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างสมมุติถ้าเป็นคนไทย
ก็ติดต่อที่ศูนย์
ประเทศอยู่ที่อยู่ที่ประเทศไทย เขามีศูนย์ว่าอะไรตรงไหนให้เราติดต่อไป
ก็ ใช่
เขาก็จะแนะนำเอาเรายกตัวอย่างประเทศกรีก ศูนย์จะแนะนำเราเลยว่าเราให้เราทำยังไง
ทุกอย่าง ทุกอย่างและคนที่ไม่ติดอยากรู้เรื่องนี้ก็สามารถโทรไปถามได้
เขา ในประเทศกรีกใช้เบอร์อะไร
เอโทรศัพท์ เอ โอ วี ของที่นี่นะคะก็คือ สิบเอ็ดสามสิบห้า นะคะเป็นศูนย์
มันเป็นศูนย์ของโควิดเลย
มันเป็นศูนย์สำหรับการสำหรับโควิดค่ะสำหรับโควิด
อ่า
สิบเอ็ดสามสิบห้า
ค่ะพอเราในประเทศกรีกหนึ่งอย่างที่ดีเลยนะคะ ก็คือเมื่อเราเข้าระบบแล้วอ่ะ การบริการทางทางสาธารณสุขนะคะ ก็จะฟรี
ทุกอย่าง
จะฟรีทุกอย่างเลย ยกเว้นแต่ยาที่ที่เขาบอกมาแล้วเราต้องไปซื้อเอง
ยาถ้าหากว่าเขาให้มายาบางยามันเสียเป็นเปอร์เซ็นต์นะพี่ใจถ้าเขาเขียนให้
ใช่ แต่นี่เราเราเราถือว่าเรารับโทรศัพท์แล้วเขาบอกมาอย่างเงี้ยมันไม่สามารถไปเซ็นได้
อืม อืม เราไปซื้อเองไปจ่ายเองแต่มันก็ไม่ได้แพงมากมาย
เราก็ไปซื้อเองแต่ถ้าเราไปที่โรงพยาบาลไปหาหมอแล้วหมอเขียนมาให้ มีใบสแตมป์มาให้เรียบร้อย ตัวนั้นก็จะได้รับการลดอีกครึ่ง
เปอร์เซ็นต์
อีกลดเปอร์เซ็นต์ได้อีกนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครในที่อยู่ในประเทศกรีกนะคะ ถ้าอยากได้เครื่องวัดออกซิเจนแบบนี้นะคะ ซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะ ราคา สี่สิบ ยูโรค่ะ ถือไว้ว่าเป็นอุปกรณ์ประจำบ้านได้เลยนะคะ มีความจำเป็นมากๆนะคะ ถึงไม่ได้เกี่ยวกับอาการโควิด ถ้าเผื่อเรามีอาการป่วยอะไรต่างๆนะคะ ตัวนี้ใช้ประเมินอาการเราเบื้องต้นได้นะคะ ว่าเราเป็นหนักไม่เป็นหนักยังไงนะคะ เพราะบางทีอาการทางปอดอ่ะมันถ้าเราไม่ขยับมันก็ไม่รู้สึกเข้าใจป่ะเราหายใจได้นิดเดียวอ่ะเข้าไปได้ทีละนิดอ่ะเราก็ประเมินไม่ได้
อืมอืมอืม อืม ใช่
ตัวนี้จะใช้ประเมินได้นะคะ ซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
ใช่
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนไทยในประเทศกรีก
คนต่างชาติ
คนต่างชาติในประเทศกรีก คนประเทศไหนก็แล้วแต่นะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณมีเลขรหัสประจำตัว
อัมกา
ของระบบประกันสังคมนะคะ คุณจะได้รับบริการเท่าเทียมกับคนกรีกเลยค่ะ
เท่าเทียมกัน เท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะมีเงินคุณไม่มีเงินคุณสามารถเข้ารับบริการ โรงพยาบาลของรัฐบาล
ได้
กรีกได้โดยเท่าเทียมกันนะคะ
โอเคค่ะ เราก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนะคะ ที่ ถ้าวันหนึ่งเราต้องกักตัวอยู่ในบ้าน
อืม
สิ่งหนึ่งก็อย่าตื่นตระหนกนะคะ
ใช่ค่ะ
มันยังพอมีลู่ทางที่เราจะจัดการตัวเราเองและครอบครัวให้รอดปลอดภัยไปได้นะคะ
ใช่ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคือสติค่ะ ตั้งสติ
ใช่ค่ะ
ตั้งสติแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วให้คนในบ้าน พยายามให้คนในบ้านอย่าแตกตื่น
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วตอนนี้นะคะ ใน ในประเทศกรีซนะคะ นี่จะยกตัวอย่างแค่ในประเทศกรีซนะคะ มันเป็นเรื่องปกติ
ใช่จริง
สำหรับคนติดโควิดและคนเป็นโควิด
ๆ อืม
เราต้องอยู่กับมันให้ได้ค่ะ เราต้องปรับตัวกับมันให้ได้ค่ะ
เขาได้รับเขาให้เขาเรียกอะไร ปีโรโฟเรียที่นี่เขาเรียกอะไร
เขาให้ความรู้
เขาให้ความรู้ของประชากรเขาตั้งแต่ต้นโดยถูกต้องโดยไม่ต้องมาตื่นเต้นตื่นกลัว เขามีศูนย์รับศูนย์ตรวจศูนย์อะไรเขาทำให้ให้เรารับรู้ว่า
เขาให้
เออ ถ้าเราเป็นนะ มันมีมันมีที่รองรับและมันมีที่แบบให้เราสบายใจด้วยได้ว่ามันไม่ได้
มีที่รองรับ
บางคนไม่มีอาการ
นอก
บางคนมีถ้าคนมีเยอะเขาก็รับเข้าโรงพยาบาล มีเงินไม่มีเงินไม่ต้องกลัวนะคะ รักษาตัวฟรีค่ะที่นี่
นอกจากรัฐบาลกรีกนะคะ จะให้ความมั่นใจกับประ ประชาชนในการคุ้มครองและการรักษาพยาบาลแล้วนะคะ เขายังให้ความรู้ที่ถูกต้องแล้วเขาจะเตือนประชาชนตลอดเลยว่า
ใช่
อย่าตื่นตระหนก
ใช่
ทุกอย่างเป็นไปตามลำดับขั้นตอน
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นการฉีดวัคซีนก็จากคนสูงอายุมาก่อน
ใช่ค่ะ
เรียงลำดับมาส่วนพวกเด็กๆก็รอ
รอก่อน
ซึ่งคนของเขา ก็เข้าใจแล้วก็รอ
ใช่ ทำตาม
แล้วก็ทำตาม
ทำตาม
นี่เลยทำให้สังคมตอนกรีกในตอนนี้ในความรู้สึกพี่อ่ะ พี่มีความรู้สึกว่าพี่เพิ่งก็เพิ่งเคยเห็น
เขาก็ชินอ่า เขาก็เริ่มชินกันแล้วว่า
ใช่
เออ มันเป็นอย่างนี้นะ ถ้าติดมาต้องอย่างนี้นะ อย่าไปรังเกียจกันนะ มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ เราไม่รู้ เราบางทีเราติดเขาเขาติดเรา
มัน มันมีการแหกกฎ ไม่ใช่ไม่มี ไม่มีที่ไหนในโลกที่คนล้านล้านคนจะทำตามทุกอย่างได้
ใช่
แต่เปอร์เซ็นต์ของคนแหกกฎ
ใช่
เขาจะมีบทลงโทษและก็การปรับที่โหด
การปรับใช่ถ้าเขาบอกไม่ให้ออกคือไม่ให้ออก
เหมือนกัน
ใครออกตรวจเจอถูกปรับ
นะ
เขาบอกไม่ให้ทำ
เพราะฉะนั้น
ทำ ใครทำตรวจเจอถูกปรับ เขาใช้วิธีนี้ค่ะ
กรีกรับมือกับการเยียวยาประชาชนแล้วก็ให้ความมั่นใจกับประชาชนได้ดีนะคะ มีการเยียวยาจากการปิดร้านอะไรต่างๆ พี่ไม่ได้แบบอยากจะมาพูดเพราะว่าอยากจะอวยประเทศกรีกนะคะ เพียงแต่ว่าพี่อยากให้คน ทุกคนมีความมั่นใจในตัวเอง มีความ มีความว่าถ้ามันต้องกักตัวอยู่ที่บ้านด้วยตัวเองจริงๆอ่ะ
อืม
เราต้องเราต้องทำด้วยตัวเอง
ทำได้เราทำได้
และเราต้องทำได้เราต้องผ่านมันไปให้ได้
ทำได้ ใช่ค่ะ
พกอุปกรณ์เตรียมความพร้อมอาหารลูก
ใช่ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ค่อยไปโรงพยาบาล
ค่ะ โอเค แล้วงั้น เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ เราหวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะได้รับประโยชน์ในการ เอ่อ มาเล่าประสบการณ์ของเราดีกว่า
การเล่าสู่กันฟังของเราในวันนี้นะคะ
ในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ปลอดภัย
ป้องกันตัวใส่มาสก์ล้างมือล้างไม้ให้สะอาดนะคะ พยายามป้องกันตัวอย่าเข้าไปอยู่ในที่ชุมชนแออัด
พวก พวกเราได้รับวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะคะแต่ก็ยังต้องป้องกันตัวอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ช่วยเหลือกันเนาะ ช่วยเหลือกัน ใครช่วยได้ก็ช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือกันระมัดระวังตัว ใคร
ช่วยเหลือเห็นใจซึ่งกันและกันเหมือนกันเนาะอืมอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยื่นมือช่วยกันคนละไม้คนละมือทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถทำได้นะคะ
โอเค ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมพวกเราจนจบ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เอาเอายังไง อันเดียว
อันเดียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ